คุณผู้ชมครับและนี่นะครับด้านหลังของผมนะครับยังมีรถใหญ่นะฮะของอีซูซุของเราจอดรออยู่สามคันสามรุ่นด้วยกันแต่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับที่ปรึกษาการขายกันก่อนดีกว่าครับให้เขาเนี่ยได้ช่วยแนะนำนะฮะเดี๋ยวไปพบกับพี่ต่อเลยครับผม สวัสดีครับพี่ต่อครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านะฮะ เดี๋ยวบางคนจะงงเอ๊ะจะเรียกต่อไหนดี
ต่อสองต่อสองต่อครับ
นะฮะสองต่อเหมือนโชคสองเด้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะต่อขาวก็ต่อดำอ่าพี่ต่อครับด้านหลังที่เราจอดอยู่นี้นะครับมีรถรุ่นอะไรกันบ้างครับผม
ครับ ใช่ใช่ใช่ <laughs> ครับ ก็อย่างนี้นะครับเราเนี่ยขายรถบรรทุกมือหนึ่งนะครับลักษณะเลยจากจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวแอดมินเดินมานี่เลยฮะ
ครับ
รถทุกทุกตัวเนี่ยเราจะเป็นต่อตัวถังนะครับมาจากโรงงานคือหัวแชสซีอย่างที่รุ่นในนี้ก็คือเป็น
ครับ
เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับ เราก็จะมีหลากหลายนะครับตั้งแต่สี่ล้อหกล้อสิบล้อสิบสองล้อก็มีวันนี้แล้วก็ รถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรถ เอฟ เอ็กซ์ แซด สิบล้อสองเพลานะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ ตัวนี้รถเราปล่อยลูกค้าเป็นหัวแชสซีลูกค้าก็ไปต่อตัวถังเอาเองนะครับประมาณนี้และอย่างทางซ้ายมือของเราเนี่ย
ครับ ครับผม อ่า
เป็นรถที่ผมกำลังจะรอปล่อยส่งมอบลูกค้ามาจากอุทัยนะครับกลุ่มลูกค้าเป็นเกษตรกรเลี้ยงปศุสัตว์ก็ได้เลี้ยงหมู
ครับผมเห็นกั้นข้อไว้แล้วนี่
หมูพันหมูขุน อ่าใช่
นะครับ
เป็นข้อสแตนเลสนะครับสามชั้นนะก็ตัวนี้จะเป็นสิบสองล้อ
ครับ
นะครับน้ำหนักบรรทุกเนี่ยตามพิกัดเลยสามสิบตัน
โอ้โห
สามสิบตันเลย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้น้องวาวเดินมาก็คืออย่างนี้
อันนี้ผมถามหน่อย
อ่า
คอกนี้ก็คือว่าเราจัดทำให้เลย
ใช่ครับ
ลูกค้า request มาแล้วทางของเรานี่ก็จัดทำให้อย่างนี้เลย
ใช่ อย่างนี้ฮะเราจะทำให้พร้อมกับตัวรถเลย
อ๋อ ครับ
หรืออย่างเงี้ยก็คือลูกค้าเอาแต่ตัวรถไปต่อเองก็ได้
ครับ ครับ
ก็ได้เลย
หรือถ้าเกิดว่ามีตัวพ่วงเราก็จัดให้ได้
ได้ครับ
อ๋อ
เอฟ เอ็กซ์ แซด ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นรถพ่วงดัมหินทรายดัมเกษตรนะครับสิบสองล้อเนี่ยก็จะเป็นพวกรถหมูรถวิ่งผักผลไม้วิ่งล่องพวกนี้ครับอันนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยวิ่งหมูนะ
ครับ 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 ฮะ ครับผม
พวก มันจะมีความเค็มนิดนึงก็การพวกการเกิดสนิม
ครับ อ่าครับผม
นะครับ ก็จะเดินระบบพวกสเปรย์น้ำ ผ่อนคลายให้หมูเหมือนมีสปาในตัวฮะ
ครับผม
อ่าประมาณนั้น
สบายเลย
โอเค
อ่า นะฮะ
ตัวนี้เป็นสิบสองล้อ แล้วจะมีตัว หกล้อ อีกตัวหนึ่ง นี่
นี่
เอ็น เอ็ม อาร์ ตัวนี้ช่วงต่อเชสซีสี่เมตรสาม
ครับผม
นะครับ ตัวนี้เป็นตู้สิบบาน สิบบาน สิบบานสิบบานเล็กๆสิบบานเล็ก
ครับผม จริงๆแล้วรุ่นนี้มันสามารถเป็นตู้ห้องเย็นก็ได้
เป็นห้องเย็นเป็นกระบะก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ทำดัมก็ได้มีตัวสั้นด้วยสามเมตร
อ๋อ
กระบะดัมเล็กๆวิ่งขนดินตามในเมือง
ครับผมตัวที่เราเห็นนี่อยู่กี่เมตรแล้วพี่
อ่า สี่เมตรสามครับช่วงต่อตัวถังสี่เมตรสามใช่
สี่เมตรสาม อืม
ตัวนี้ต่อตู้สิบบาน
นะครับ ครับ
คันนี้ก็จะเป็นรอส่งมอบลูกค้าเหมือนกัน
ครับ
อ่าพอดีโชคดีเลยมีสามคันให้ดู ก็คืออย่างนี้รถเนี่ยจะเป็นแท็กซี่อย่างที่เห็นเลย
ครับ
อ่าต่อตัวถังหลากหลายจะแต่งเหมือนรถมาใหม่เหมือนเหมือนที่เขาแต่งกับรถมือสองอ่ะลูกค้าเลยเข้าใจผิดนิดหน่อย
ครับ อืมนะฮะ
แต่บางทีเราเป็นรถมือหนึ่งอ่าประมาณนี้
ครับผมต้องบอกนะครับว่าจึงกงเฮงของเราเนี่ยนะครับปล่อยรถมือหนึ่งนะฮะ
มือหนึ่งครับมือหนึ่ง
นะ นอกจากจะเป็นรถใหญ่รถกระบะรถครอบครัวแล้วต้องบอกเลยนะว่าจึงกงเฮงของเราเนี่ยนะฮะ เป็น dealer ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสระบุรีนะฮะรถใหญ่
ครับ
รถเล็กรถครอบครัวมีหมดรวมไปถึงศูนย์บริการการซ่อมบำรุงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ว่ามีแต่เฉพาะรถเล็กนะฮะศูนย์บริการของเราก็บริการซ่อมนะฮะ
อ่า
เช็คสภาพอะไรของรถใหญ่เราก็มี
มีมีครับมีครับ
เนื้อที่เรากว้างขวางมาก
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ สามรุ่นนี้นะฮะวันนี้ได้ข่าวมาว่ามีลูกค้าจะมารับรถ
ลูกค้ามารถครับเป็น
รับรุ่นไหนพี่
อ่า เอฟ วาย เอช ครับสิบสองล้อ
อ๋อ
เป็นคันที่สองแล้วครับ
ครับ
เป็นกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงหมูอยู่จังหวัดอุทัยธานี
ครับผม
อ่าก็คือพี่เขาเนี่ย อ่ามามาคุยที่เราเนี่ยคือออกรถง่าย
ฮะ
ได้รถเลยได้รถเร็ว
ครับ
และรถสำคัญรถเราเนี่ยใหม่ไม่มีค้างสต็อก
ครับผม
จากเตาจากโรงงานเลยฮะ
โอ้โหจากเตานี่ขนมปังแล้วพี่เออนะฮะก็คือส่งตรงมาจากตีเพชรเลย
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับ
นะครับผมได้รถเร็วนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะได้ที่ปรึกษาการขายดูแลเอาใจใส่
ประมาณนี้ อ่าเพิ่งเช็ครถมา
นะครับและถ้าเกิดว่าอ่าและถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย ไม่สะดวกมารับรถแต่อยากให้เราเนี่ยเอารถไปส่งเนี่ยสะดวกไหม
ได้ได้เลยครับส่งส่งได้หมดเลย
มีบริการส่งแบบ Delivery เลย
มีครับเราส่งเข้าต่อตัวถังส่งเข้าที่หมายปลายทางที่ลูกค้ากำหนดได้เลยไม่ว่าจะเป็นอู่ต่อตัวถังรับมอบที่นั่นเลย
ครับ ครับ
หรือจะเป็นที่ทำการของลูกค้าเองบ้านลูกค้าได้หมดครับ
อืม
อ่า
นะฮะอยากให้พี่ต่อเนี่ยฝากเอาไว้หน่อยช่องการเอ่อช่องทางการติดต่อเผื่อลูกค้าคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะเออสอบถามรายละเอียด แบบไม่ได้เดินทางมาด้วยตัวเองอยากแบบช่องทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
ได้ ก็อย่างนี้ครับอของเราจึงกงเฮงนะครับมีช่องทางออนไลน์ก็มีแต่ว่าโทรเข้ามาบริษัทก็ได้
ครับ
อันดับแรกเดี๋ยวผมบอกเบอร์บริษัทก่อนละกันนะครับโทรมาที่ศูนย์ สาม หกนะครับ สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ถึง สี่
ครับ
นะครับกดต่อฝ่ายรถบรรทุกรถใหญ่ได้เลยครับแล้วก็ช่องทางของ เอส ซี กันนะครับก็อย่างผมเองก็คือจะมีช่องทางนะครับ เพจนี่คืออีซูซุรถบรรทุกประหยัดน้ำมัน by สระบุรี
ครับ
by เป็นต่อนะครับแล้วก็มี เอส ซี ท่านหนึ่งคือต้อมต้อมดาวต่ำ
ครับผม
อ่าก็ดูได้เลยครับชอบ เอ ซี คนไหนหรือว่าโทรเข้าที่ศูนย์ทางศูนย์เราก็ได้เลย
ครับ
แนะนำยินดีให้ทุกเคสครับ
นะฮะทุกวันไหมพี่
ทุกวันครับวันหยุดผมก็รับนะ
นี่ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะ
ตีหนึ่งตีสองก็รับนะครับ
นะฮะหมายถึงว่ารับสายลูกค้า
<laughs> ได้ใช่
โอเคนะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ทำธุรกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรกรเกษตรกรรมนะฮะขนส่งบรรทุกอะไรก็แล้วแต่นะอยากจะหารถใหญ่เอาไว้ใช้งานนะฮะแบบประหยัดน้ำมันรับรองว่าคุ้ม
ครับ อ่า เนี่ยอย่างสามคันนี้ก็คืออันนี้กลุ่มทางขวาสุดเลยอ่ะ
นะฮะ
เอฟ เอ็กซ์ แซด เนี่ยเป็นกลุ่มวิ่งหินทราย
ครับ อ่า
นะครับอันนี้พวกวิ่งเป็นเกษตรกร
ครับผม
นะครับวิ่งพืชไร่วิ่งเลี้ยงสัตว์
ครับ
อันนี้คือกลุ่มพวกขนสินค้าอุปโภคบริโภคหรือชิ้นส่วนอะไหล่ได้หมดเลยมีหลากหลายครับมีหลากหลาย
อ่านะครับผมก็บอกว่าเนี่ยรุ่นเนี้ย เอ่อตอนผมทำงานอยู่ในกองถ่าย
อ่าครับ
รุ่นเนี้ยเขาก็ใช้กันเยอะ ใช้ในการบรรทุกอุปกรณ์กล้องอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าใช่ครับ
นะครับผม
แล้วก็จะมีเล็กอีกหน่อยหนึ่งจะเป็นรถ food truck
ใช่ อ่า
food truck food truck นี่ก็นิยมนิดนึงตอนมีช่วงหนึ่งที่นิยม
ครับผม ครับ
อ่า
ก็เห็นอยู่เวลาไปตามแบบสถานที่ต่างๆที่แบบว่า ดัดแปลงเป็นร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือฟู้ดทรัคนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่ คือมันเคลื่อนย้ายหาลูกค้าได้สะดวก
ถูกต้องแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ต่อมากนะครับที่วันนี้มาให้ข้อมูลกับเราขอบคุณมากครับผม
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ